มนุษย์สีเทาเนี่ยผมไม่เคยประกอบอาชีพในเรื่องสีเทา มันก็มีแต่เรื่องเก่าๆที่ผมได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้ว อันนี้เราในฐานะที่เราเข้าสู่เวทีการเมือง เราต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณกล่าวหาพาดพิงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อันไหนที่มันบิ่นเบแล้วเราไม่ได้ทำความผิด เราไม่ใช่ใช้วิธีปิดปากนะครับ เราต้องฟ้องให้เกิดความกระจ่างว่าเราไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องทำ ผมไม่ใช้วิธีฟ้องและปิดปากไม่ใช่อย่างนั้น อันไหนที่เขาพูดพาดพิงถึงเรา และเป็นความจริงเราก็ควรจะรับและนำมาแก้ไข แต่อันไหนก็ตาม ที่มันไม่ใช่ เรามีความจำเป็นต้องฟ้อง เพื่อพิสูจน์เห็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดนะครับ และผมก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนรู้ว่าผมเป็นคนที่คนเข้าหาง่าย คนรู้จักเยอะ และผมไม่เคยกีดกันว่าจะเป็นคนเพศไหนวัยไหน สัญชาติไหนนะครับ ผมรู้จักคนเยอะนะครับ สังเกตเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศก็มีพี่น้องมารอรับผมเยอะ คนต่างชาติ ก็เพราะเรา นะครับ เป็นคนที่ เราไม่ถือตัว อย่างพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนหลายท่านเนี่ยผมก็สนิทสนมก็หยอกล้อกันนะเราไม่เคยโกรธกันเป็นเรื่องปกติ คือเรื่องของคุณเบน สมิธเนี่ยผมได้ชี้แจงกับพี่น้องสำนักข่าวอิศราไปแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าพี่น้องสำนักข่าวอิศราก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรปิดบังเลย ผมพูดแบบตรงไปตรงมาในข้อมูลนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คุณเบน สมิธอย่าเพิ่งกล่าวหาว่าเขาเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรืออะไรก็ตาม นะครับ ในเรื่องกฎหมาย sanction ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งวันนี้ท่านทูตสหรัฐอเมริกาก็มาพบท่านนายกนะครับ กฎหมายยังไม่มี นะครับ แล้วเราจะไปกล่าวหาอย่างนั้นไม่ได้ ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อน แล้วก็เขาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ภายในบ้านเราเมืองเรา แล้วก็มีหน่วยงานที่ตรวจสอบเยอะแยะไปหมด นะครับนั้นเราปล่อยเป็นกระบวนการของบ้านเมืองนะครับ พี่น้องสสทุกคนสามารถที่จะนะครับสะกิดแผลหรือให้ข้อมูลหน่วยงานของรัฐได้ และเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคนมนุษย์ที่ว่ายืนอยู่บนเวทีที่กล้าพูดกล้าทำ นะเพราะเราเป็นคนของกล้าทำคนที่แต่งตั้งผม นะครับ ก็คือนายกนะครับ ถามว่า <coughs> ในการเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับ ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ คุณมีหน้าที่ตรวจสอบคุณก็ทำไป ผมก็เป็นอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ผมก็พร้อมตรวจสอบเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเราก็ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารให้ดีที่สุด ผมกำชับนะครับ ลูกพรรคของผมที่เป็น ข้าราชการการเมืองเป็นตำแหน่งสำคัญว่าคุณต้องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งณเวลานี้บ้านเรามีปัญหาทั้งเศรษฐกิจความมั่นคง ปัญหาสังคมเราต้องแก้ พรรคกล้าธรรมได้ดูกระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ฐานรากเราจำเป็นต้องทำงานพิสูจน์ความจริง ผมที่ยืนตรงนี้ไม่มีใครมีวันหยุดนะครับทำงานกันทุกวัน ผมก็เป็นคนที่เวลามีปัญหาแล้วผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะด้วยตัวเองนะครับ ไม่ชอบเป็นภาระใคร